กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ผนึกกำลังหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน เดินหน้าโครงการธงเขียวราคาประหยัด ช่วยเหลือเกษตรกรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลดต้นทุนปัจจัยการผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะปุ๋ยเคมี หก สูตรหลัก ลดราคาสูงสุดถึง สองร้อย บาทต่อกระสอบ พร้อมแจกคูปองส่วนลดซื้อสารเคมีเกษตร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตลาดสินค้าการเกษตรสหกรณ์นิคมพนมจำกัด จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง ได้เข้าถึงปัจจัยการผลิตคุณภาพสูง ในราคาที่เป็นธรรม ลดภาระต้นทุน และยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกร
มีปลูกปาล์มแล้วก็ปลูกทุเรียน
ตั้งแต่ เริ่มต้น นะฮะ
แล้วก็
มีอะไรอีก
สวนยาง
อย่าง
ครับผม
หมายถึงว่าวิธีการปลูกเนี่ยยากไหมหรือว่าอะไรไหม
ปลูกเองปลูกเอง
ปลูกเอง
ครับผมปลูกเอง มีพรรคพวกแล้วก็เราก็ร่วมช่วยกัน
แล้วมีการรวมกลุ่มมีการรวมกลุ่มอะไรกันไหม
คนในหมู่บ้าน ใช่ใช่ครับผม ผลผลิตก็ดีครับ ได้ เยอะ บ้านเราดินมันดีครับ แต่ก็เสริมด้วยการใส่ปุ๋ย
แล้ว ภาครัฐเข้ามาภาครัฐเข้ามาสนับสนุนเนี่ยดีใจไหม ตอบเลยพูดเลยพูดเลย
ดีใจมากครับดีใจมากที่จัดงานแบบนี้
ก็อยากขอบคุณภาครัฐหน่อย
ขอบคุณทุกๆบริษัทที่มาร่วม
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
จัด ครับผม ครับผม
พูดเลยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ครับขอบคุณมากๆครับ
แล้วมีภาครัฐมาสนับสนุนนี่ดีไหม
ใช่ครับมีมีครับ
ยังพอลดค่าใช้จ่ายได้ใช่ไหม
ครับ
อ่ะพูดเลยยังพอลดค่าใช้จ่ายได้อะไรได้
ครับก็พอลดค่าใช้จ่ายบ้างครับ ทางรัฐบาลจะช่วยครับโครงการนี้อยากให้มีทุกปีครับ ครับ
อยากให้มีอีกไหมคะ
อยากให้มีทุกปีครับ
ทุกปีอะไรจังหวัดอื่นก็ขอทุกเดือนเลย
<laughs>